มีงบประมาณ 2 ล้านบาทขับ BMW รุ่นอะไรคะ นี่เลยค่ะ BMW X3 30e M Sport สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Europa Premium Selection นะคะ พบกับ RI Review ที่นี่ค่ะ Europa Motor ราชพฤกษ์ศูนย์รวมรถ BMW และ Mini Premium Used Car ที่ใหญ่ที่สุดในย่านฝั่งธนค่ะ คุณผู้ชมถ้ามีงบประมาณ 2 ล้านบาท จะเลือกขับ BMW รุ่นอะไรคะ ถ้ายังคิดไม่ออกนะคะ RI ขอแนะนำเลยค่ะ รุ่นนี้เลย BMW X3 ค่ะ ตอนนี้นะคะในสต็อกเรามีรถ BMW X3 30e M Sport ให้ได้เลือกถึง 6 คันเลยค่ะ วันนี้เลยขอนำมาโชว์ให้ได้ชมกัน 2 คันนี้นะคะ มีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำค่ะสำหรับ BMW X3 นะ เป็นรุ่นที่ RI Love มากเลยค่ะ เพราะว่า RI ก็ขับ X3 เหมือนกันค่ะคุณผู้ชม ดูสิคะ ผู้หญิงตัวเล็กๆแบบเรา กับรถไซส์นี้จะบอกว่าขับง่ายมากค่ะ เพราะว่ารถ SAV แบบนี้นะคะ เขาเป็นรถที่มีความสูงกว่ารถสปอร์ตซีดานทั่วไป เวลาขับแล้วก็มองเห็นท้องถนนชัดเจน จะกลางวันกลางคืนนะคะ ก็ขับได้แบบสบายๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครอยากเปลี่ยนมาขับ BMW ก็แนะนำเลยนะคะ BMW X3 เนี่ยขับสนุกแล้วก็ภายในห้องโดยสารเขากว้างนั่งสบายนะคะ ถ้าเป็นแบบครอบครัวเนี่ยโอ้โห นั่งกันชิลๆทั้งคันไปเที่ยวไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือต่างจังหวัดนะคะ ก็ไปได้หมดเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด BMW X3 ทั้ง 2 คันนี้กันก่อนนะคะ มาเริ่มกันที่สีดำคันนี้เลยค่ะ BMW X3 30e M Sport คันนี้ปี 2022 ค่ะ วิ่งมาแค่ประมาณ 53,000 โลเท่านั้นค่ะ มาพร้อม BSI 5 ปี หรือที่ระยะทาง 100,000 โลค่ะ warranty คุ้มครอง 5 ปีไม่จำกัดระยะทางสิ้นสุดปี 2027 ค่ะ มาในราคา 2,090,000 บาทค่ะ และคันนี้ค่ะ สีขาว BMW X3 30e M Sport ปี 2022 ค่ะ มาอยู่ที่ประมาณ 62,000 โลค่ะ BSI 5 ปีหรือที่ระยะทาง 100,000 โล warranty 5 ปีไม่จำกัดระยะทาง สิ้นสุดปี 2028 ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ราคาพิเศษเพียง 2,150,000 บาทค่ะ คุณผู้ชมชอบสีไหนกันบ้างคะ สีขาว หรือสีดำ เดี๋ยวเรามารับชมรีวิวรถรุ่นนี้กันค่ะ BMW X3 30e M Sport คันนี้จะมีความโดดเด่นด้วยกระจังหน้าไตคู่ขนาดใหญ่ ไฟหน้า Adaptive LED และคันนี้นะคะมีกล้อง Surround View 360 องศา และเซ็นเซอร์รอบคัน มาพร้อมชุดแต่ง M Sport รอบคันค่ะ เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ Twin Power Turbo ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า พละกำลังสูงสุดถึง 292 แรงม้า เป็นรถ X-Drive ขับเคลื่อน 4 ล้อค่ะ ในโหมดไฟฟ้าล้วนนะคะ วิ่งได้ระยะทางประมาณ 60 กิโลเมตรค่ะ และความเร็วสูงสุดในโหมดไฟฟ้าล้วนจะทำได้อยู่ที่ 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ด้านข้างล้ออัลลอย M Double Spoke ขนาด 20 นิ้ว ขอบประตู ขอบหน้าต่างและหลังคาสีดำเงา Black High Gloss ส่วนท้ายหล่อด้วยชุดแต่ง M Sport ไฟท้าย LED และฝาท้ายไฟฟ้า ภายในมีพื้นที่เก็บสัมภาระพับเบาะได้แบบ 40 20 40 ค่ะ ภายในห้องโดยสารของ BMW X3 กว้างและนั่งสบายนะคะ เบาะหนัง Vernasca ดีไซน์สปอร์ต เบาะที่นั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้า พวงมาลัย multifunction มาพร้อมกับ Paddle Shift จอเรือนไมล์ Live Cockpit Professional ค่ะ จอกลางขนาดใหญ่นะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto ค่ะ สามารถควบคุมการใช้งานจอผ่านปุ่ม iDrive Controller นะคะ แล้วก็คำสั่งงานด้วยมือคำสั่งงานด้วยเสียง
อยู่แห่งหนใด
ชุดลำโพงเครื่องเสียง Harman Kardon มี Driving Assistant ระบบแอร์ด้านหน้าเป็น Dual Zone แยกซ้ายขวา ปรับอุณหภูมิ 2 ฝั่งแยกกัน โหมดการขับขี่มีให้เลือกหลายโหมดค่ะ มี Electric Hybrid Sport และ Battery Control มาพร้อมระบบช่วยจอด Parking Assistant กล้อง 360 องศามองภาพได้รอบคัน ห้องโดยสารด้านหลังนั่งสบาย แอร์ปรับอุณหภูมิได้ ด้านข้างมีม่านบังแดดซ้ายขวา และด้านบนมีหลังคากระจก Panoramic Glass Roof บานใหญ่เต็มบานเลยค่ะ รับชมรีวิว BMW X3 30e M Sport กันไปแล้วถูกใจไหมคะ ทั้งสเปคของรถนะคะ แล้วก็ออปชันที่มาแบบจัดเต็มนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มี plan อยากจะขับ BMW แนะนำเลยนะ X3 นะคะ ขับสนุกตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์แน่นอนค่ะ ทั้งสองคันนี้ก็มาในราคางบประมาณ 2 ล้านบาทเท่านั้นนะคะ สีขาวนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 2,150,000 บาท และสีดำคันนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ 2,090,000 บาทนะคะ ต่างกันไม่เยอะค่ะ แต่ว่าอยู่ที่ความชอบของคุณผู้ชมแล้ว ชอบสีขาวสวยหรูสุดสปอร์ตคันนี้ หรือสีดำดุดันคันนี้คะ ถ้าสนใจก็รีบติดต่อทักไลน์มาได้เลยนะคะ และหากอยากทราบข้อมูลรถคันอื่นๆนะคะ อย่างที่บอก X3 ตอนนี้เรามีในสต็อกให้เลือกถึง 6 คัน ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันมาได้ หรือสะดวกค่ะ ก็ขอเชิญมาที่โชว์รูม Europa Motor ราชพฤกษ์กันได้เลยนะคะ อยู่บนถนนพานนกพุทธมณฑลสาย 4 เดินทางสะดวกสบาย มาถึงแล้วก็จะมีรถสวยๆ ให้ได้ชมกันทั้ง BMW และ Mini เลยค่ะ และหากคุณผู้ชมสนใจรถนะคะ ก็ฝากติดตามโซเชียลมีเดียทาง YouTube Facebook และ TikTok ด้วยนะคะ วันนี้อาอายขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ